รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวีระดีแนบเนียน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยคำนึงถึงบริบทที่สอดคล้องกับนโยบาย ทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมิน มีกระบวนการที่ถูกต้อง และมีผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และปรับปรุงให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีส่วนร่วมในการพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตร หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ มีเครื่องมือวัดประเมินผล นำไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนาและการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และมีการรายงานการใช้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนของครู โดยมีการพัฒนาส่งเสริม กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำผลไปใช้ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา การรวมกลุ่มกับชุมชนหรือ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนและแก้ปัญหาผู้เรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งประกอบไปด้วย ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง สนับสนุนให้ทุนเสมอภาคให้กับนักเรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงผลประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีกิจกรรมทำระหว่างเรียน และสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรม การบริหารและนำผลไปปรับปรุง โดยนำผลมาเผยแพร่ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เว็บไซต์โรงเรียน เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียน ไลน์ แอปพลิเคชัน จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ผลจากการพัฒนาตนเอง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ เจ็ด ติดต่อกัน จากกระทรวงแรงงาน และได้รับรางวัลชมเชยระดับมัธยมศึกษา การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประเภททีมโรงเรียน ระดับประเทศ งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้โลตัสโมเดล หนึ่ง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โลตัสโมเดล มีการดำเนินการพัฒนาตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงาน ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis เพื่อจัดลำดับความสำคัญ และกำหนดกรอบในการพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่สอง ขั้นการวางแผน แผน เป็นการออกแบบนวัตกรรมรูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้โลตัสโมเดล และใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ ว่าเราจะไปสู่จุดมุ่งหมายที่ต้องการ ขั้นตอนที่สาม ขั้นปฏิบัติตามแผน ดู เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจกับบุคลากร ทุกฝ่าย เพื่อนำการบริหารโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ สอดคล้องกับรูปแบบของนวัตกรรมการบริหารโลตัสโมเดล ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตรวจสอบ เช็ค เป็นการประเมินผลและตรวจสอบการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ห้า ขั้นปรับปรุงแก้ไข Action เป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง สอง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สองจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ เป็นผู้มีสมรรถนะด้านความคิดสร้างสรรค์ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มีสื่อและนวัตกรรมที่ทันสมัยเพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ สองจุดสอง เชิงคุณภาพ โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม ได้นำกลยุทธ์การบริหารจัดการผู้เรียน ด้วยรูปแบบโลตัสโมเดล ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง ดี มีสุข จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ให้เป็นสถานศึกษาของชุมชนอย่างแท้จริง องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ระดับความสำเร็จ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ระดับความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มที่ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ และเต็มใจ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.